สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ โอเค เรามาต่อกันเลย ทีนี้แผนการในอนาคตของเรานะครับ ก็คือผมจะเอาพ่อครัวมา จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเพิ่ม เพิ่มพ่อครัวเข้าไปอีก ถามว่าทำไมต้องเพิ่มพ่อครัวใช่ไหม อืม เพราะว่าพอ colony ของเราขยายใหญ่โตขึ้นเนี่ย เราต้องการแรงงานเยอะขึ้น การที่เราจะอยู่แค่สามคนน่ะ โดยที่การทำงานทั้งหมดให้มันราบรื่นเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจำเป็น จะต้องขยาย colony ของเราครับ เพิ่มแรงงาน ผมกำลังคิดว่าเราควรเพิ่มแรงงานเป็นหกคนด้วยซ้ำนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจัดกะการทำงานกัน เน้นไปที่การทำครัว เสร็จแล้วจีนเนี่ยให้เขาลดการทำครัวลง สตีฟด้วย ให้สตีฟไปเน้นส่งของแทน โอเค เราเริ่มทำการสะสมอาหารสักนิดนึง ก่อนที่ผมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อย่างแรกเลยคือเราต้องมั่นใจว่าอาหารของเราและออกซิเจนของเราจะเพียงพอต่อการขยาย โอเค ตอนนี้เราต้องการห้องน้ำเพิ่มด้วย ทีนี้เนี่ยเราก็น่าจะ โอ้ farming farming คนนี้เขาไม่มีเลยอะดิ เขาทำได้แต่ห้องครัว ผมต้องเปลี่ยนเอาคนอื่นไปทำฟาร์มแทน แล้วเอาอันนี้มา research ด้วย อันนี้ลดลง อันนี้ operate ลดลง อันนี้ไปเน้นขุดกับก่อสร้างแทน แล้วก็เพิ่มกะใหม่ด้วย เราต้องทำการเพิ่มกะการทำงานใหม่ ให้มันเป็นระเบียบและรัดกุมกว่านี้ โอเค เพิ่มเนวมาอีกหนึ่งคน โอเคเริ่มจากการ จัดการประตูพวกนี้ก่อน คือเราจะไป เช็ดถูกันตลอดเวลาไม่ได้ครับ เราจะต้อง บิวตัวตรงนี้ใหม่ ผมว่าผมส่งสตีฟไปปลูกผักดีกว่า เทียนดูไม่ค่อย work ทีนี้เราก็ทำ manual airlock ดูเหมือนว่าดินเราจะหมด โอเคเรารอแค่ manual manual airlock แล้วก็ใส่ manual airlock ตรงนี้ จากนั้นรอตรงนี้เสร็จ พอตรงนี้เราเสร็จปุ๊บอะเราก็จะเริ่มออกสำรวจได้ เพราะว่าอ่าพวก ตรงนี้นี่หว่า ดินเราหมดอีกละ โอเค manual airlock เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้อง ไปดูกันที่ Ice Ice Maker อืม ผมยังลังเลอยู่ ผมว่าเราอาจจะต้องใช้ Electrolyzer เพราะว่าถึงแม้ว่าสาหร่ายเราจะมีเยอะนะ แต่ว่ามันเข้าถึงได้ยาก แต่ว่า Electrolyzer ก็อาจจะไม่เหมาะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อ ผมว่าเอานี้ก่อนดีกว่า Rock Crusher เพื่อทำแร่ Refine ก่อนเผื่อเราต้องใช้ เรากำลังใช้ถ่านอย่างสิ้นเปลืองมากๆ อืม แต่ผมก็ไม่มีทางเลือก ขุดไม่ได้วิจัยไม่ได้ คนเลี้ยงสัตว์ น่าจะยัง ผมว่าถ้าคนนี้น่าสนใจแต่ว่า skill เขาช้าดิ เอาใหม่แล้วกัน ผมว่ายังก่อน ผมคิดว่าคนนี้น่าสนใจ มีม่าเนี่ยเป็น supply กับเป็น คนเลี้ยงสัตว์ครับ ซึ่ง น่าสนใจมาก เอามาเลยแล้วกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมจะขยาย กำลังการผลิต ของเราอย่าง บ้าคลั่ง ไม่รู้อาหารจะพอไหม แต่ว่า ก็ ก็วัดกันไปเลยละกัน โอเค มีม่าเนี่ยเน้นไปที่การขนส่ง กับเลี้ยงสัตว์ เราต้องการ temp ship plate มาเพื่อ ถ่วงดุลอุณหภูมิตรงนี้ก่อน ผมว่าเราต้องใช้ temp ship plate ผมว่าเราควรหลีกเลี่ยงการเดินผ่านช่องตรงนี้เพราะว่า อุณหภูมิมัน ค่อนข้างร้อน ห้าสิบ องศา มันทำให้เราเครียดแล้วก็ติด debuff ไหม ไม่ทำให้เครียดหรอ ถ้าไม่ทำให้เครียดไม่น่ามีปัญหา ปล่อยไปก่อนได้ผมว่า เรารอจัดการเรื่องของ ออกซิเจนตรงนี้ก่อนดีกว่า ดูดิ มันร้อนจัด ตรงเนี้ย โอเค สาหร่ายเราหมดเกลี้ยง แต่ว่าถ้าดูจากสถานการณ์น่ะ ผมก็รู้สึกว่าเรา เราไปได้ค่อนข้างดีครับตอนนี้ ปัญหาคือตรงนี้มันร้อนไป อืม เราน่าจะต้องตัด ตัดปัญหาทิ้ง เดี๋ยวเราต้องทำช่องสำหรับ ส่งอากาศขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก่อน จากนั้นผมจะรื้อประตูห้าบานนี้ทิ้ง แล้วก็ติดตั้งเป็น airlock แทนสองตัวตรงนี้ ติดตั้งไม่ได้ตรงนี้เป็น airlock ไม่ได้ดิ airlock น้ำก็ น้ำก็หยดอะดิ ยากเลย เราต้องย้ายห้องนอน โอเค ผมว่าตอนนี้เราน่าจะลดการผ่านช่วงตรงนี้ได้ ได้อยู่ ปัญหาก็คือสาหร่าย สาหร่าย สาหร่าย สาหร่ายและอาหารของเรากำลังจะหมดไป อืม ถ่านของเราก็จะหมด ห้องน้ำของเราก็ตันตอนนี้ คือเหมือนว่าผมจะต้องใช้เจ้าตัวนี้ ในการทำให้ duplicant ของผมเนี่ย cooldown ลง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นประตู สิบสี่ tile พอเป็น mess hall ไหมได้อยู่ อย่างน้อยให้มันเป็น mess hall ครับ โอเค ทีนี้ duplicant เนี่ย ก็น่าจะมาดื่มน้ำเพื่อคลายร้อนได้ แล้วก็ตรงนี้มันอยู่ระหว่างแปลงผักของเรากับ ห้องทำทำครัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะ work ถ้าเราจะเอามันมาไว้ตรงนี้ สาหร่ายเราหมด รวมไปถึงถ่านด้วย ไหนๆมาแล้ว ขุดตรงนี้ไปเลย มีอะไรดีๆให้เรา <laughs> ไม่มีเลย ไม่มีอะไรดีๆเลยอะผมว่า อืม เราน่าจะต้องหาอะไรที่มันมีประโยชน์ กว่ากว่านี้ เราไปสุ่มกันดีกว่าครับ โอเค เราเอาอาหารมาละกันผมว่า อาหารตอนนี้ห้าคนเนี่ยน่าจะเต็ม limit ของเราแล้วตอนนี้เพราะว่า ทรัพยากรต่างๆของเราอะ มันยังค่อนข้างน้อยนะตอนนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะได้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเราสร้างโซนปลูกผักของเราให้เสร็จก่อน แล้วทีนี้เราจะได้ปิด ข้างนอกไปเลย ตอนนี้เราเสียออกซิเจนไปฟรีๆอยู่เนี่ย ผมว่าเราต้องก่อสร้างตรงนี้ให้เสร็จก่อน เอ๊ะผมว่าเราน่าจะต้องย้ายบ่อ ย้ายบ่อน้ำขึ้นไปแยกจาก colony ของเราไหม ถ้าอย่างนั้น เออผมว่าน่าจะ work นะ ถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เอาบ่อน้ำมาอยู่ตรงนี้แทน แล้วเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นมาตักน้ำแล้วก็ลงขึ้นมาตักน้ำแล้วก็ลง แปลว่าผมต้องการตัว อืม ผมว่าน่าจะ work ถ้าเรา ให้น้ำมันไหลไปตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคตอนนี้ สิบชั้นละสิบห้าเรามีทั้งหมดสามสิบต้น เสร็จแล้วเราก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออก โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาออกแบบบ่อน้ำกันอย่างแรกเลยคืออย่าให้มันติดกับตรงนี้ถ้าเป็นบ่อน้ำของเราอ่ะ เราจะต้องมี pressure pump ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะถ้าเรามี pressure pump ตรงนี้เนี่ย เรา ก็น่าจะทำแบบนี้ได้ แล้วเราก็ขุดตรงนี้ออกให้หมดเพื่อไม่ให้มันสัมผัสกัน เนี่ยมันก็จะเป็นบ่อน้ำตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมีทางเดินมาตรงนี้ เพื่อขึ้นไปด้านบนเพื่อไปเอาน้ำ อืมฮึ อืมเดินมานี่เข้านี่ เอ๊ะ หรือว่าเดินเข้านี่ก็ได้ เราเข้านี่ด้วยไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็จะปิดด้วย ประตูแบบ Manual Airlock ไปเลยเพื่อกั้นไม่ให้ออกซิเจนผ่าน แล้วก็ให้น้ำไหลลงตรงนี้ โอเคน่าจะ work แหละผมว่า ทีนี้ดูสาหร่ายเราสิ ผมจะต้องส่งคนออกไป ด้านนอก เพราะฉะนั้นผมเล็งแล้วว่าตรงนี้เราควรเปลี่ยนเป็น Manual Airlock แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่ใส่สูตร ที่ใส่ หน้ากากออกซิเจนเพื่อออกไปสำรวจ เก็บเกี่ยวทรัพยากรสำคัญจำพวกถ่านหินแล้วก็ดินกับสาหร่าย เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตต่อไปได้ครับ โอเคเดี๋ยวเรา เพิ่มอีกสัก สิบห้าต้นเนาะ ก็น่าจะโอเคละ อาหารของเราก็จะโอเคขึ้นครับ เราจะไม่ต้องใช้น้ำในการผลิตตรงนี้แล้วไฟฟ้าของเราเนี่ยก็จะมีปัญหา น้อยลงด้วยเพราะตอนเนี้ยเราค่อนข้างพึ่งพาถ่านหินเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าถ้ามีถ่านหินก็คือชีวิตเราจะจบลงในทันที อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจำเป็นจะต้อง จัดการถ่านหินใหม่ ผมต้องหาแหล่งผลิตไฟฟ้าแหล่งใหม่ที่มันโอเคกว่าตอนนี้ คือตอนนี้มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ที่เราควรจะต้องปิดตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อลดการ สูญเสียออกซิเจนของเรา อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะเราจะสูญเสียออกซิเจนน้อยลงครับ งั้นดีกว่าปล่อยให้ออกซิเจนเราไหลออกไปโดยเปล่าประโยชน์ โอเคไหนดูซิ อืมไม่ได้อะไรที่มีประโยชน์เลย คนงานเพิ่มดีไหม อืมถ้าถามผมนะ ผมว่าเรา น่าจะโอเคแล้วมั้ง ตอนนี้ห้าคนเนี่ยก็ น่าจะเต็มกลืนละผมจะต้องออกรีบขยายรีบออกสำรวจให้ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอาจจะต้องมีคนมาแทนลินซี่คนขุดเพิ่มอีกหนึ่งคน เดี๋ยวดูซิว่าเรามีคนไหนบ้างไหมที่เป็นคนขุด ไม่มี โอเค ซูม โห คนนี้นี่คือที่สุด แห่งการแห่งคนงานเลยอะแต่ว่าด้วย athletic ลบห้าเนี่ย บวกกับใส่หน้ากากอีกก็เป็นลบหก อืม ผมว่าไม่น่า work เสียดายจัง โอ้น้ำแข็งในเวลาแบบนี้เหรอ จริงๆผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เรา ต้องการในเวลานี้เลย ตอนนี้คือทุกอย่างมันดูฉุกเฉินไปหมดผมคิดว่าเราต้องการน้ำแข็งเพื่อ หล่อเย็นตรงนี้ซะหน่อย ผมว่าวิธีนี้อาจจะ ดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ผมอาจจะต้องทำแบบนี้ กับแบบนี้ จากนั้นเรากดสร้างแทน น่าจะต้องใช้ temp ship plate เพื่อลดอุณหภูมิรอบๆนี้ไปก่อน อย่างน้อยน้ำแข็ง สี่พัน กิโลเนี่ยที่อุณหภูมิลบสี่สิบองศาน่าจะช่วยเราได้เยอะ อยู่พอสมควร แล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำห้องพยาบาลเพื่อรักษาลินซี่ ด่วนๆตอนนี้ จากนั้นเราก็ต้องทำ oxygen mask ตรงนี้เพื่อเดินทางออกไปด้านนอกครับ โอ้ยงานเยอะเหลือเกินมา โอเคเรามี gas valve gas pump แล้วก็ canister filter ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วตอนนี้เราขาดแค่ โซนสำหรับ ดูดออกซิเจนออกไป แล้วก็ใช้คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อหล่อเย็นตรงนี้สักหน่อย ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ